ได้ข่าวว่าขี่รถเก่งมาก
ต้องออกไปค้นหาเรื่อยๆนะครับ
เอาไก่ไปเลี้ยงเลยเหรอคะฝนมาแล้วเบียดที่
บ้านติดสวนครับ
ไวมาก
โอ้ โหดได้ใจไหมครับโคเอี้ยงโอ้ลื่นแล้วลื่นแล้วอ่ะน้ำใสครับ ปกติขับแบบนี้บ่อยเหรอครับ
ค่ะ
สวัสดีกับช่อง beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ ปางมะผ้า
ค่ะ
บ้านวะนาหลวง
ว่านาหลวงค่ะ
น้
น้องนาค่ะ
องนาใช่ไหม
ค่ะ
น้องนาสาววะนาหลวง ซึ่งเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นเนาะเป็นสาวลาหูแดงนะครับนะ พอดีมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้รู้สึกว่าสวยผิดปกติเลยนะเนี่ยโอ้โห เจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะครับพอดีน้องเขาก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดี พอดีว่าน้องนาจะพาพี่ไปที่ไหนครับเนี่ย
คือดอยค่ะดอยแอลา
ดอยแอลา ก็คือเลยขึ้นไปจากบ้านเมืองแพมอีก
เมืองแพนค่ะ
อ๋อประมาณอีกกี่นาทีครับ
ไม่ทราบไม่รู้ค่ะถ้าขาช้าก็เป็นชั่วโมง
ขับช้าเป็นชั่วโมงเลย
ค่ะถ้าขาเร็วก็30 นาทีเลย
อ๋ออยู่ที่ skill ในการขี่มอไซค์ของแต่ละคนด้วย
ใช่
ต้องใช้มอไซค์ขึ้นไปนะครับเนาะรถยนต์น่าจะไม่ได้นะเพราะว่าทางค่อนข้างจะลื่นน่าจะแคบเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับโอ้ก็ดีใจที่ได้เจอสาวงามอีกครั้งหนึ่งนะสาวลาหูแดงเนาะก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับว่าเราจะเจอกับเหตุการณ์อะไรต่อเนาะกับไปลุยกันนะน้องเนาะ
ค่ะ
จ้าไปลุยยาค่ะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับจากบ้านว่านาหลวงสู่บ้านเมืองแพมนะครับแต่ว่าเป้าหมายเราไม่ใช่ที่บ้านเมืองแพมนะเราจะมุ่งหน้าไปสู่ที่บ้าน แอร์ไลน์นะที่น้องนาได้แนะนำเรานะครับ อ่ะสองสาวพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นเพื่อนของน้องนาเนาะ
ค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะเนี่ย
ไป ไป
ฮะ
ไป
ปายน้องปายนะอ๋อจ้าโอ้สาวงามสองคนเลยวันนี้คูณสองเลยนะครับก็เป็นสาวลาหูแดงกันทั้งคู่เนาะ ครับเดี๋ยวเราจะไปลุยที่บ้านแอร์ไลน์ด้วยกันนะ
ค่ะ
ชื่อแปลกมากเลยแอร์ไลน์นี่แปลว่าอะไรคะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ
เป็นหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้านะคะ แล้วก็ 20 หลังสุดท้าย
ครับ เป็นหมู่บ้าน 20หลังครัวเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้แผงโซลาร์เซลล์ครับ
สุดเขาเลย แล้วอยู่สุดเขานะ
แต่ว่า
เป็นหมู่บ้านสุดท้าย
หมู่บ้านสุดท้ายถัดจากนี้ไปแต่ว่าอันดับแรกเราต้องมายืมมอไซค์ที่น้องนัดก่อน
ค่ะ ใช่ต้องมอเตอร์ไซค์ไป
จ้ะ
ลุ้นฝนอย่าตกนะ ดูบรรยากาศข้างหลัง
ครับ
นู่น
สาวๆพร้อมนะคะเนาะ
พร้อมค่ะ
จ้านี่อ่ะเดี๋ยวเราก็มาลุ้นบรรยากาศว่าฝนจะตกไหมครับเห็นไหมครับ
present กางเกงน้องนาหน่อย พี่เบียร์ เดี๋ยวกลัวเขาแค่ต้องจัดมาขายแพงไหมคะนี่
โอ้กางเกงสวยนี่ลืมดูเลยเนี่ย
800 กว่าบาท
ฮะ
เท่าไหร่นะ
800
800กว่าบาทโอ้โห
800 จับหน่อย
จ้ะ
สวยมากเลยอะ
สวยมากเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวสูงกว่าโค้ชเอี้ยงมากดู <laughs> ดูเห็นไหมโอ้โห
รู้ไหมคะ
โค้ชเอี้ยงเตี้ยเลยนะครับไปเอามอไซค์ก่อนเนาะ ครับลุยกันต่อครับเนี่ย กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนในวันนี้นะครับก็มาลุ้นไม่ให้ฝนตกกันนะครับ
นี่เรามาขอยืมรถมอเตอร์ไซค์สาวนัดนะคะ ตาบื้อนะคะน้องนัดเดี๋ยวเอามาคืนค่ะก่อนมืดแน่นอน มีสาวขาวแว่นนี่ ได้ข่าวว่าขี่รถเก่งมาก
ทักทายน้องนัทได้ยัง
ทักทายแล้ว
อ๋อครับนี่เรามายืมมอเตอร์ไซค์น้องนัทก่อนนะค
ค่ะ
รับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปลุยกับน้องนัทต่อนะ
ใช
ค่รับแต่รอบนี้เรามาลุยกับสาวลาหูแดงก่อนครับ
มี ค่ะ
น้องปายและน้องนานะครับ โอ้โหบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเสียว
ไม่ตกหรอกวันนี้อากาศดี
ครับ
นี่
โอ้ยเอาปวดดอกจัง
เราจะใช้มอเตอร์ไซค์2คันนี้ไปนะคะนี่
ใช่ ให้น้องนานำทางแล้วนะ
ค่ะ
น้องปายไหวไหมคะเนี่ย ไหวเนาะโอ้สาวดอยไหวแล้วแหละนะครับแต่เราอะถามใจตัวเองว่าไหวไหม
เมื่อกี้น้องนาเพิ่งรับยายลงมาน่ะ
โอ้เหรอ
ใช้มอเตอร์ไซค์ไปกลับอะค่ะ
โอ้รอบนี้ไปส่งเราไปเที่ยวอีก
ใช่
โอเคครับก็จะไปลุยต่อนะขอบคุณน้องนัทมากๆครับตาบื้อตาบื้อครับตาบื้อครับตาบื้อนี่
ไปค่ะ ขอบคุณค่ะตราบื้อนะคะ ตราบื้อค่ะ ไปลุย
ไปลุยต่อครับ
<laughs>
มาที่แรงเชียร์สาว
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับตามสาวงามไปนะครับมาลุ้นอีกทีว่าบ้านแอร์ไลน์จะเป็นแบบไหนนะครับ ไป โอ้โห
แค่ตรงนี้ก็ชันแล้วนะ
ใช่ก็ค่อนข้างจะ adventure นิดนึงนะครับต้องค่อยๆไปนะครับ
ค่อยไป
ใช้เกียร์หนึ่งครับไป นี่ ต้องออกไปค้นหาเรื่อยๆนะครับแต่ละสถานที่ก็มีความสวยงามไม่แพ้กันนะ แล้วก็มีสิ่งที่น่าค้นหาไปเรื่อยๆครับ นี่ช้างเผือกมักจะอยู่ในป่าใหญ่นะลุยต่อครับ โอ้อากาศเย็นครับข้างบนนี้ครับ
เย็นเย็น
โอ้โห
นี่เอง
โอ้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 อันตรายนะอ๋อลื่นอย่างนี้นี่เองครับเนี่ย ต้องระวังให้ดีนะ อ๋อมาชอปเปอร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไปไหนมาคะ
หาอะไรครับเนี่ย
ไปไหนมาคะ ไปสวน ได้อะไรมาบ้างคะไก่เอาไก่ไปเลี้ยงเลยเหรอคะ
อ๋อ อ๋อ
โอ
ค้รับ
เป็นคนเมืองแพมเนาะ
ครับตาบรึก
ค่ะตะบื้อค่ะ
ไหน
ไปเที่ยวเมืองละแอลา
แอร์ไลน์
ลาเอลา
ครับแอร์ไลน์ครับขอบคุณครับ
แอลา ตะบื้อ
โอ้
โอ้คุณยายน่ารักมากเอามันลื่นจริงๆนะ
อ๋อลื่นอย่างนี้นี่เองครับต้องระวังนะใช่ใช่ใช่ต้องระวังครับ
ถ้าฝนตกนี่คือ
อ่ะสาวๆน้ำไปนู่นแล้วครับ
สาวไปแล้ว
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองครับค่อยๆไปค่อยไปนะครับ โอ้ เข้าใจแล้วโอ้เป็นหลุมนี้เลยนะ โอ้อันตรายเนี่ย
ไปเลย อ๋อลื่น
โอ้โหลื่นอย่างนี้นี่เองครับอ่ะ เข้าใจความรู้สึกแล้วครับ โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
ถ้าฝนลงนี่จบเลยนะเนี่ย
ใช่ เห็นไหม
ลุ้นกันเนาะ
ดูทางนี้คุณยังดู ฝั่งซ้ายนะครับ สาวท้องถิ่นขับเก่ง
ฝนเพิ่งลงนะเนี่ย เนาะ แต่บรรยากาศดีสุดๆนี่ ก็เป็นสวนข้าวโพด สวนข้าวโพด
ครับโอ้พ่อสวยครับ ไปแล้วโอ้โห ดูน้องนาขับรถเก่งมากครับ สาวขาลุยคนใหม่นะ
ค่ะ
เส้นทางดิบนะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นหินแล้วก็เป็นดินนะดินเนี่ยก็ค่อนข้างจะแน่นแล้วเนาะ
ค่ะ
แค่ภาวนาว่าฝนอย่าตกแค่นั้นเองนะครับ ท้องฟ้าก็จะมืดฟ้ามัวฝนนิดนึงนะครับ แต่อากาศเย็นนะครับ
หมอก
โอ้โห หมู่บ้านสุดท้ายถัดจากบ้านเมืองแพมนะครับบ้าน แอลานะครับ แสงแดดมาแล้ว ต้อนรับการมาเยือนของเราหรือเปล่า
ฝนข้างหน้านู่นบนดอยนู่น
อ้าว โอ้โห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 
คุณ ขวามือนู่น
อ๋อข้างบนนู่นมีฝนนะเอาแล้ว
ดู
<laughs> ลุ้นอีกที
<laughs> นิดเดียวนิดเดียว
กลับปะ ต่อเนื่องแล้วครับ
โอ้โห
เจอแล้วโอ้ทางครับต้องค่อยๆไปนะครับโอ้สาวๆขับรถเก่งมากเลยอ่ะ beerทริปก็จะอึดอัดยืดยาดนิดนึงนะครับไป
กว้างอยู่กว้างอยู่แต่ฝนมาแล้วค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับ
เดี๋ยวมาแค่นี้ก็พอนะอย่ามาเยอะ
ไปแล้วไปแล้วอ่ะได้อยู่
ฝนมาแล้ว beerทริป
ครับ เอาแล้วเอาแล้ว อย่าเยอะกว่านี้นะ
แค่นี้พอ
ครับ โอ้โห ไปแล้วอ่ะ โอ้ ต้นไม้ที่นี่เขียวขจีนะครับนะ
ค่ะ
ครับ ยังไงล่ะ ครับ
โหตรงนี้งามขนาดพี่ทิพย์
สวยมากนะ
สวยมาก งามขนาดเลยเนอะเนี่ยแล้วฝนกำลังมาแล้วค่ะไปก่อน
ไป ลุยต่อน้องเราอยู่นู่นแล้ว <laughs> ขับรถเก่งมากเลยน้องนาครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยอะ
ไปเลยครับ
ฝนมาแล้วนิดนึง
ลุยต่อครับ บ้านติดสวนครับ แดดก็จะยังออกนะแต่ว่ามีฝนโปรยปลายนิดหน่อยครับ
ใช่ใช่
หมู่บ้านลับแลเลยเนี่ย โอ้สวยครับ
โอ้งามพี่เบียร์ตรงรูปนี้งามสุดๆเลย
ครับ
มีทุกอย่างมีทั้งถั่วแล้วก็ข้าว ข้าวโพด
ครับ
ปลูกทุกอย่างอ่ะแล้วก็ฟักทองแตงกวาปะโท นู่น วิวพันล้าน กับเส้นทางเย็นๆแบบนี้แดดมาแล้วก็
ครับ
รู้สึกดีเนาะ
ขอให้มาอย่างนี้เรื่อยๆครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกไปครับ beerทริปไปที่ไหนฝนมักจะตกที่นั่นตอนนี้ก็เริ่มตกลงเม็ดมาหน่อยนึงแล้วครับ แต่เราน้องๆก็มาหยุดยั้งครับเป็น ไกด์นำทางที่ดีสำหรับเรานะ ขับรถเก่งครับ
ฝนมาแล้ว คะ
ให้น้องขาลงให้ไหมคะ
อ๋อได้จ้ะได้
ได้ค่ะค่อยๆไป
พี่ขับได้ค่ะค่อยๆไปนะสาวๆพี่ขับได้ค่ะ สบายมาก
โอ้โหต้องผ่านลำห้วยนะ
อ๋อมีลำห้วยตรงนี้ด้วยครับ
ว้าวค่อยๆนะ
เจอแล้วอ๋อมีสะพานข้างหน้านี้ด้วย
ว้าวขอโทษพี่เบียร์ไหวไหม
ครับ ครับได้โอ้โห
<laughs> ก็ว่าน้องนาทำไมถามเรา
ลงดีกว่าลงดีกว่า ลงดีกว่า
เออไปทิพย์
โอ้
ว้าว
โหน้องขับรถเก่งมากเลยอะ
ไปเลย
ไปแล้วอ่ะ beerทริปใจไม่ได้พอต้องขับคนเดียวนะ โอ้โห
สูงมาก
โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้
ก็ว่าน้องนาให้ขับให้ไหมคะ beerทริป โอ้ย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  <laughs> มันเลื่อนนะ
น้องนาขับเก่งมาก ได้ โอ้โห โหดมาก สวัสดีครับ
โหสวัสดีค่ะ ไปเที่ยวหน่อยค่ะ
เที่ยวหน่อย
ฝนก็ตกไป
ไปเลยนี่คือสะพานสวยมากเลย
อู้ตรงนี้งามพี่เบียร์ดู
ใช่ไปแล้วครับ โหดด้วยนะทางอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเส้นทางสวยงามแล้วก็ดู
ดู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 น้องควาย
ครับอ่ะ
สวยมาก
โอ้ เมืองลับแลเลยเนี่ยป่ะต่อครับ
ค่ะ
โอ้
ฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งนาแล้วก็เถียงนา
แต่ทางลงเมื่อกี้โหดมากนะไปที่คุณไม่รอดครับ โอ้มีด่านกันตรงนี้ด้วยครับป่ะไปเลยครับ
ขาขึ้นนี่สบายเลยเนาะ โอ้ยยังไม่ถึงนะคะ
ยังไม่ถึงครับป่ะ
ฝนมา
ต่อเลยครับ จ้านะครับโอ้เก่งมากเลยสาวๆ <laughs> นับถือ
ใส่นะใส่
สาว adventure ไป แล้วครับ เส้นทางก็จะชื้นแฉะนิดนึงนะครับ แล้วไปแล้วอ่ะ
ลงแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะเมื่อกี้
ลงแบบคล่องมากเลย beerทริปทำไม่ได้นะครับ
ถ่ายรูปไปอยู่ถ่ายกล้องไปอยู่
<laughs> beerทริปต้องแบบขับลงมาคนเดียวนะ เพราะเมื่อกี้นี้ถ้ามาสองคนที่ลื่นล้มแน่นอนครับ
ค่ะ
โอ้ไป
ฝนตก ติดดินด้วย รถนี่แห้งมากนะ
ครับ
เว็บอ่ะ
ครับ ไปแล้วยังไม่ถึงนะครับ
โอ้
ทางโหดนะเนี่ย
โหอด
ไปสุดครับไหนก็มาแล้วครับ ไปแล้ว ไป กรุณาอย่าเพิ่งตกมากกว่านี้
ตกแล้วค่ะ
โอ้โหโคเรียง <laughs> อ่ะ
ไปได้ไหมเนี่ยฝนตกปัดโท
ได้อยู่ตรงข้างนี้ครับ
เฮ้ยทำไมแบบลอกข้าง
อ่ะ ข้างนี้เหรอเป็นไง อ่ะมาเลย โอ้โหโหดครับ
โอ้จะไปได้ไหมนี่
ไปลองดูกัน
ไปได้แต่กลับก็ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่า
ครับ ไปแล้ว
ไล่เลยค่ะ
ไปแล้วครับได้ไหมไปเลยไปเลย
อย่าถามน้องๆเลยค่ะถาม beerทริปดีกว่า
<laughs> ใช่ต้องถามตัวเองก่อน อ๋อมันพอเป็นหินไปได้อยู่ครับ เป็นหินได้อยู่ไป โอ้โหโอ้โห นี่ เป็นไงโหดได้ใจไหมครับโคเรียง <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังไม่ถึงนะครับ
โอ้ฝนตก
ครับ ไปแล้วไปแล้ว
ตกแค่นี้พอ
ครับอย่ามากกว่านี้นะ โอ้โห อ่ะ ได้ครับแค่นี้พอไหวครับ ไปเลย
ไหวหรือเปล่าดูข้างหน้า
<laughs> ครับ สุดๆครับสุดๆ เข้าใจแล้วครับว่าทำไมถึงเอารถยนต์ขึ้นมาไม่ได้ครับเพราะอย่างนี้นี่เองครับ อ่ะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้เจอชาวบ้านด้วย สวัสดีครับมาเที่ยวไหนครับ
ค่ะ
โอ้โห ค่อยไปนะครับเราเน้นปลอดภัยนะครับ
ปลอดภัย
ไม่เน้นความเร็วนะ ทางนี้ลื่นมากนะโค้งนี้ ดูครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะ ดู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 โอ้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 ลื่นแล้วลื่นแล้วอ่ะ
ขวาแล้วเนี่ย
ต้องเบาๆนะครับ โอ้ลื่นลื่นครับลื่น ล้อปัดเลยครับ
แต่ดีมันไม่สูงนะ
ครับไปได้อยู่ไปได้อยู่ ห้ามสูงเด็ดขาด
ถ้าสูงชันนี่จบเลย
ใช่ อย่างนี้พอไหวครับ ไป โอ้โหโอ้โห โอ้ฟ้าฝนเป็นใจตอนนี้เริ่มตกละไอ้เริ่มหยุดละครับ
หยุดแล้ว
ไป สุดๆครับสุดๆอ่ะ โอ้โหยังไม่ถึงนะครับอ่ะ ทางเริ่มลื่นแล้วก็ชันแล้วครับเอาแล้วอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วรถไหลแล้ว
ครับ ได้อยู่ได้อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวไหมถามใจเธอดูครับไป ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอตอนนี้แสงแดดออกมาต้อนรับ beerทริปนะครับ แต่ว่าเส้นทางก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะยังไม่ถึงนะครับอ่ะ <laughs>
ไม่เคยมาเนาะ
ใช่ครั้งแรกครับ
กะไม่ถูกเหมือนกัน
ใช่
ประมาณ15แล้วนะ15 นาทีละ
น่าจะ20 กว่านาทีแล้วครับ
ค่ะ
ข้างบนนั้นเป็น นาข้าวใช่ไหมครับ
ไร่ ไร่ข้าว
ไร่ข้าวครับ
ค่ะ น่าจะใกล้ถึงแล้วเนาะ
ครับ
ลาดยางละ
เทคอนกรีตครับ
คล้ายๆนั่นเหมือนกันนะ
ที่ไหนครับ
นาเจ็ดล็อก
ครับ โอ้ตรงนี้ชันครับต้องระวังให้ดีนะ โอ้ชันมากเลยครับอ่ะ โอ้
ต้องได้เดินขึ้นแน่ถ้ารถไม่มีแรงชัน
เกียร์หนึ่งครับ
สูงมาก
ใช้เกียร์ต่ำ ครับทางก็จะดีผสมกับไม่ดีนะ มีเทคอนกรีตและไม่มีเทคอนกรีตนะครับ เห็นไหมจะสลับกันไปนะครับ ทางค่อนข้างลึกนะครับยังไม่ถึงนะ
ยัง
ครับ
เห็นถนนอยู่ปุ้น
ใช่เห็นไหม
โว้
โหเห็นไหม น้องขับรถเก่งจริงครับนับถือครับ
เนี่ยโซนเนี่ยเหมือนนั้นเลยอ่ะ
อึ๊บอ่ะ
น่าจะลอกเลยอ่ะ
ครับ
มันสูงมากเลยอ่ะ
ค่อยๆไปนะน้องๆก็เป็นห่วงเรานะโอ้้โหข้างหน้านี่มีน้ำไหลผ่าน
โอ แม่น้ำ
ลำธารไหลผ่านถนนนะครับโอ้สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห เห็นไหมแต่ละสถานที่ก็จะมีความสวยงามไม่แพ้กันนะ
โอ้โหต้องลุยแบบนี้เลย
ครับ เอาแล้วเห็นไหม สวยมาก
ใสมากเลยอ่ะ
น้ำใสครับโอ้โหดู เย็นเย็นเย็น
เออ ไปไหน
โอ้อะชมบรรยากาศความสวยงามหน่อยครับ อ่ะเอง
ไปเล
มาดู
ย
น้ำหน่อยครับโหดูเห็นไหมสวยจริงๆ ไปต่อครับ โอ้
ยังไม่ถึงนะ
ไม่ธรรมดาครับอ่ะ
ไม่ธรรมดานะคะ
ผมต้องกั้นหายใจ
ไปเลยค่ะ
ในการขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> เพื่อต้องควบคุม รถดีๆนะ
สาวๆก็จะทรงตัวเก่งเนาะ
ครับ
โอ้ยบนนู่นน่ะ ระวังลุม ลุมลุมลุม ไม่ธรรมดานะคะ
อันนี้โหดนะครับ
โหด
<laughs> โหดเลยแหละ
ขวาค่ะน้องไปขวาค่ะ ค่อยไปค่ะ
ไปแล้วนี่
โอ้โอ้
โอ้ลื่นครับ
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
ลื่นลื่นลื่น
ไอเทียบก่อนมาไปทางขวามด
ลื่นลื่นมันลื่น ล้อมันลื่นครับ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหสูงอ่ะเนี่ย
สูง
ครับ ได้อยู่ได้อยู่ ไปละ
สูงมาก โอ้ไม่ มาไกลมากเลยนะเรือ
ใช่ ไม่ใกล้นะเนี่ยถือว่าไกลแล้วครับ
อ้าว ลอยกะ
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> โอ้โห
โต สูงนะเนี่ย
สูงครับ
โอ้
เอาละครับ
สูงมาก
ครับ
โอ้ลื่นลื่น
ลื่นครับลื่น
ถนน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ระวังตัวหนักนะคะ
ครับ ล้อปัดหลายรอบแล้วครับ อ่ะ โอ้โห ต้องยกนิ้วให้น้องเลยขับเก่งมาก สุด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 อ่ะ เอาให้สุดครับบ้านแอลาครับ
แม่บอกว่าไม่ไกลหรอก
ไกลครับ
จากเมืองแพมมาไม่ไกลค่ะ
สลับ beerทริปไกลแล้วครับตอนนี้ <laughs> น่าจะครึ่งชั่วโมงแล้วตอนนี้ครับ โอ้โห ไปแล้ว โอ้ น้องนาก็จะมีความเป็นห่วงแล้วครับจะจอดให้เราเป็นพักๆนะครับ
โอ้สวรรค์
โอ้
สวยสวยอ๋อ
ครับ อ๋อสวัสดีครับโอ้มาด้วย
คุณแม่
<laughs> โอ้โห
<laughs> ขับรถเร็วมากอุ้ยตรงนี้สวยมากเลยอะ
นี่สวยมากเลยอ่ะ
น้องนา
น้องนา
ติมติม ติมติมดูตรงนี้หน่อยได้ไหม
ขอดูนาหน่อยนานี่สวยมาก
แม่นี่แป๊บหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง
โอ้ขอมาดู ห้างไร่ตรงนี้นะคะสวย
โอ้นาข้าวตรงนี้ออกรวงแล้วครับ
พี่เห็นบ้านอยู่ข้างหน้านี่รู้จักไหมคะที่ตรงนี้
ไม่รู้จัก
เราเข้าไปชมได้เนาะ
ไม่รู้จักเหรอ ไปดูหน่อยไหม
ไป
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
อย่าเข้าในบ้านนะ
เอาไม่เข้าในบ้านค่ะดูวิวเฉยๆ
ไป
ค่ะ
ไปป่ะโอ้สวยมากเลยอ่ะ
เขา ต้องขออนุญาตเจ้าของก่อนนะ
ขออนุญาตก่อนนะตรงนี้
น้องนาบอกว่าที่นี่ต้องดูวิวได้นะคะแต่การเข้าบ้านนี้ต้องขออนุญาตก่อนเนาะนะเนาะ
ไม่มีใครอยู่
สวยมากพี่เบียร์ อ่ะ
มีแผงโซลาร์เซลล์ข้างในด้วย
ถ่ายสองคนตรงนี้หน่อยน้องนา ค่ะสวยมากเลยให้เบียร์ถือกล้องเดี๋ยวพี่แองจะเอามือถือแป๊บนึง
ได้ครับ
มันสวยมากเลยเก็บภาพ
เดี๋ยวผม ขอเก็บภาพความประทับใจแป๊บนึงนะสาวๆนะพอดีน้องขับรถเก่งมากเลยอ่ะ <laughs> ปกติขับแบบนี้บ่อยเหรอครับ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยอ่ะพี่ยกนิ้วเลย
นิดหน่อยอ่ะ
หน่อย
ไม่นิดหน่อยละค่ะเก่งเลยค่ะพี่นี่นับถือน้องจริงเลยพี่เมื่อกี้ไหลลื่นเป็นโอ้โหเป็นงูเลื้อยเลยเมื่อกี้นี่ เมทิพแพ้สาวๆบนดอยมากนะก็น้องขับเก่งมากแต่ว่ายังไม่ถึงนะอีกประมาณกี่นาทีถึงครับ
ใกล้จะถึง
ใกล้แล้ว
30 นาทีไม่ใช่ก็25
ฮะอีก25นาที
10 นาทีน่าจะประมาณนี้
อ๋อได้อีก10นาที
เดี๋ยว
ครับ
ขึ้นไปอีกนี่ก็ถึง
ไปเดี๋ยวถ่าย
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวพี่ขอเก็บบรรยากาศความสวยงามของ
เข้าบ้านค่ะดูตรงนี้
นาข้าวหน่อยครับ นี่
โอ้งาม
ครับข้าวไร่นะครับเห็นไหมโอ้โห สุดๆครับ